ความคืบหน้าการดำเนินคดีอาญากับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในคดีละเลยตรวจสอบทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการร่วมอัยการสูงสุดและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.หลังจากประชุมร่วมกันไปแล้ว3ครั้งแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเพราะว่าอัยการสูงสุดอยากให้ปปช.สอบพยานเพิ่มเติมอีก10ปากและล่าสุดมีข่าวจากอัยการสูงสุดว่าปปช.ส่งเอกสารยืนยันนะครับว่าจะไม่สอบพยานบุคคลเพิ่มเติมตามที่ร้องขอไป สำหรับการประชุมร่วมของคณะกรรมการนัดถัดไปคาดว่าน่าจะมีขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ครับและมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าอัยการสูงสุดอาจมีความเห็นไม่สั่งฟ้องเพราะว่าข้อหาไม่สมบูรณ์ในความเห็นของฝ่ายอัยการไม่รับการแก้ไขซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงนะครับฝ่ายปปช.ก็ต้องยื่นฟ้องเองหรือว่าจ้างทนายความเพื่อดำเนินการแทน เมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงการคลังรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ในฐานะประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวนะครับบอกว่าคณะอนุกรรมการดำเนินการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวตั้งแต่เริ่มโครงการปี 2547 จนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 15 โครงการผลปรากฏว่าตัวเลขการขาดทุนนะครับสูงมากถึง 680,000 ล้านบาทโดยในจำนวน 15 โครงการจำนำข้าวเป็นการดำเนินโครงการโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร 3 ปี 4 โครงการครับคิดเป็นผลการขาดทุนในโครงการทั้งสิ้น 518,000 ล้านบาทนะครับส่วนที่เหลืออีก 11 โครงการเป็นการดำเนินงานตั้งแต่รัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีผลขาดทุนประมาณ 164,000 ล้านบาทครับ ผลการขาดทุนจากโครงการนี้ถือว่าเป็นผลขาดทุนทางบัญชีเพราะว่ายังมีสต็อกข้าวในโครงการที่ยังเหลืออยู่อีกกว่า 19 ล้าน2แสนตันนะครับเป็นข้าวสารทั้งหมดจากจำนวนข้าวที่รับจำนำมาประมาณ 85 ล้านตันข้าวเปลือกนะครับการปิดบัญชีจะมีอีกครั้งตามข้อมูลทางบัญชีณสิ้นเดือนกันยายน 2557 โดยจะมีการนำข้อมูลจากการสำรวจสต็อกข้าวในชุดหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาพิจารณาด้วยกัน พรรคเพื่อไทยนะครับมีความเห็นจากคุณวิมลรุ่งวัฒนจินดาอดีตเลขานุการคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ครับบอกว่าผลการขาดทุน 510,000 ล้านบาทไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ดำเนินการแล้วมีผลขาดทุนทั้งหมดและตัวเลขยอดการใช้เงินในโครงการยังไม่สามารถระบุได้ในขณะนี้เพราะว่ายังมีข้าวเหลืออยู่ในสต็อกอีก 18 ล้านตันนะครับต้องรอการระบายในอนาคตหลังจากนั้นจึงจะสามารถนำเงินที่ระบายข้าว 18 ล้านตันมาหักลบผลการขาดทุน 510,000 ล้านถึงจะได้ตัวเลขการขาดทุนที่แท้จริง ก็ต้องรอดูความคืบหน้านะครับในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ว่าสรุปแล้วถ้าอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์ปปช.จะต้องฟ้องร้องเองแล้วคดีจะเป็นยังไงต่อไปครับ